เดี๋ยวเราไปรับน้องเอ๋ยที่บ้านแล้วก็ออกเดินทางกันนะครับ เตรียมของเรียบร้อยเอาขึ้นรถเรียบร้อย รับน้องเอ๋ยแล้วนะครับ โหขึ้นมาถึงก็กินเลย เข้าตัวเมืองสระบุรีละแวะเติมน้ำมันหาน้ำกินเข้าห้องน้ำกัน แล้วก็เดินทางต่อ
เอ้ยเราเมื่อกี้เราไม่น่าทิ้งเฟรนช์ฟราย
ไม่มีอะไรกินแน่เลย
แต่ว่าลิงที่นี่มัน พื้นที่พวกนี้มันเป็นพื้นที่แบบไอ้นี่อยู่แล้วไงมันกินได้แหละ ของป่ามันมีอาหารของป่าเยอะ
ก็น่าจะเยอะอยู่แหละ จอดชมวิวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ใช่ก็วันนี้วัน พุธค่ะ
ว่าบางคนมันก็จะหนีแบบคนรถติดอะไรเงี้ยเอ้ยหนีอย่างเงี้ย
ขี้บ่นจิ๊บเป่งเลย
บ่นอะไรไม่เคยบ่นเธอเลย
โอ้ยคนเยอะเธอเขาย่างอะไรนั่นนะ
น่าจะย่างหมูเห็ดเป็ดไก่
อืม
ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ วันนี้โชคดี วิวดีคนน้อย เดี๋ยวไปดูเรากางเต็นท์กันดีกว่า ตอนกางเต็นท์เสร็จไม่ได้ถ่ายครับ รีบกางครั้งแรกกางช้าก็เนี่ยย่างปลาหมึกกินกันกับน้องเอ๋ย เธอ
อืม โอ้สี่ทุ่มไปเฝ้าหนูหน่อย
เฝ้าทำอะไร
เฝ้าหนูอาบน้ำไง
ไม่อาบ เชื่อป่าวว่า4 ทุ่มอะไม่ไปอาบ
อาบเอ้ยอาบ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเนี่ยย่างหอยหวานกับหมูเสร็จก็ ไปกินข้าวกันนะครับ นี่คือที่นอนของเรา เธอรู้ไม่ลุกมาดูหมูอ่ะ
ก็ลุก
ดีมากเลยนะ เธอบังแสงอ่ะ เธอไม่ต้องอ้อมมาฝั่งนี้สิ
นี่ <laughs> ยิ้มสิ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอเข้านอนก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวถ่ายวิวตอนเช้าให้ดู โอ้ยตื่นแล้วอากาศโคตรดี เดี๋ยวแพนให้ดูนะครับ วิวสวยมาก หน้าคนตื่นเช้า อากาศดีนะ
แค่ดีค่ะ มีหมอกและควันด้วยแผ่นก็ ควัน
ปล่อยเข้าป่า ปล่อยลิงเข้าป่า ลิงเดินเข้าป่าแล้ว เป็นตัวอะไร ไม่ใช่ลิง เป็นตัวอะไร เป็นหมาเหรอ
เราต้องไปเดินถึงตรงนู้นเลยนะเข้าไปข้างในเลยนะ
เข้าไปเลยเหรอ เขายังไม่ให้เข้าอ่ะ
เข้า กระต่ายตายหมดแล้ว
<laughs> ถามพี่เขาก็ตายไปไหนหมด เขาตายหมดแล้ว
10 บาท
เธอ70ได้อยู่ ไปกินอะไร
ทำไม ตังก็ไม่พกเธอ
ไปกินอะไร ใครไม่พก
เธอไม่พกตัง
ถ้าเราไม่มีตังค์นะ
70 บาท
<laughs> ไว้หลังคาสวัสดิการ
เราจะไปกิน ขนมปังปิ้งกัน
นี่มาย่างเนื้อตอนเช้า ไม่ใช่ย่างนี่ทอดเนื้อตอนเช้า อาหารเช้าของเรา เราค่อยมาชิมกัน กำลังขับรถกลับบ้านครับ จบทริปแล้วเพลียไปตามๆกัน ไว้เจอกันทริปหน้าครับ